เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ผมผมชื่อทายครับอยู่เกม Tandem A Tale of Shadow เหมือนเช่นเคยนะครับเราไปลุยกันใน part สุดท้ายกันเลยดีกว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น part สุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่า เราจะไปลุยกันแบบเจ้าหยา
Finally,
แบบจิกกะดาวโย
something a bit more normal. It looks like a botanist house now.
โอ้ยเลย
What an interesting collection of plants.
เพิ่งกินข้าวมา อิ่มๆอื้อหื
I wonder where this path leads.
อ บอกเลย ท้องนี่แน่นเลย เออ
Eh, what is this?
ตัวอย่างมันน่ะเป็นแมลงเหรอ
This place is just as dangerous.
monster
Run, Fenton.
น่าจะเป็น monster ไอ้
No rest for the weary, I guess.
ด่าน สุดท้าย
This place has been awfully tiring.
monster ตัวใหม่อ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเจอเจอไอ้ตัวหัวหลอดไฟ ไอ้ตัวหัวหลอดไฟนี่โอ้ย พูดถึงแล้วเจ็บหมองอยู่เลยอ่ะ มา โอ้โหมันเขียววะ เมาแน่ๆเดี๋ยวขอเล่นพี่หมีก่อนเอาพี่หมีไปสำรวจก่อนอันดับแรก อ่าพี่หมีมีที่โดดขึ้นไปนะบอกเลยว่าผมเนี่ย genius อยู่นะเกมนี้เรามาดูกันว่าข้างหน้ามีอะไรเราต้องสำรวจก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้อ่ะถ้าเราไม่สำรวจนี่คือแบบโอ้โหคิดแล้วบางทีก็แบบรู้สึกว่า ทำไมนะ โอ้ปุ่มตรงนี้เหรอเนี่ย มีแมลงตรงนี้ อันนี้คือปุ่มเรากดไปแล้วนะ เราน่าจะต้องให้พี่หมีไปฝั่งนู้นโอเคไป พี่หมีบอกเออถึงเวลาที่ฉันต้องออกโรงแล้วสินะ เอ่อ มาทำไมวะ เดี๋ยวต้องดึงคันโยกนี้ขึ้นเพื่อสลับแสงโอ้ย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 มันเห็นมันเห็น หรือมันจับเสียงถ้าเมื่อวานจับเสียงนี่อาจจะเป็น โอ้โหแล้วมันโดดยากไง อืมอืมก่อนนะ อันนี้เดินมาทำไมวะ อ๋อ อ๋อมันเหยียบปุ่มเหรอโอเคเอาล่อมันมาเหยียบปุ่มโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก่อนอื่นเอาพี่หมีไปก่อน เอาพี่หมีไปล่อฝั่งนู้นกัน นี่ไปรอฝั่งนี้นะ รอเลยพี่หมีแล้วเราก็ดึงคันโยกมันลง แล้วรอประตูเปิดโอเค จากนั้นเราก็น่าจะต้องเล่นน้องก่อน เลื่อนกด E กดเลื่อนเลื่อน โอ้ผม ผมแบบอยากให้มันกดปุ่มเดียวไปเลยไงแต่มันทำไม่ได้ คือถ้ามันเลี้ยวก็ต้องกด D กด S ลงมาอย่างนี้อ่า ไปพี่หมีลงไป เฮ้ยโอ้โหมันมีหนามตรงนี้ ไม่เห็น เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อน โดนนะไม่โดนนะโอเค โอเคพี่หมีไม่โดนแล้วเราก็พาพี่หมีไปเลย พาพี่แบบแบบไปแบบจริง เดี๋ยวพี่หมีต้องลงไปกันโอเค แล้วก็พี่หมีโดดเหยียบปุ่ม อ่าคราวนี้เราก็ไปเลยไปเองเลย มีปุ่มอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ ตรงนี้เหมือนจะไปได้ เอเลี่ยนโอ้โหมันไม่เหมือนสัตว์ประหลาดแล้วมันเป็นเอเลี่ยนแล้วเนี่ย ด้านบนนี้ต้องมีอะไรอยู่อย่างแน่นอน โดดไปเลยพี่หมีคุง มีปุ่มอยู่ข้างบนนะครับ กดเพื่อเปิดแสงอ่ะฮะแล้วไงต่อ ผมขอวิ่งมาดูก่อน โอ้ยนี่กลัวแสง โอ้อันนี้กลัวแสงโอเค แล้วเราก็มาตรงนี้ใช่ไหมนี่เปิดประตูเราก็เหยียบเหยียบปุ่มนี้ โดดมาเลยพี่หมี โอเค แล้วรอให้พี่หมีฝั่งนู้นก่อน เอ้า เดี๋ยวนะมันมาจากไหนก่อน เราก็ปิดแสงอ่ะแล้วก็ให้พี่หมีไป ผ่านเรียบร้อยโอ้โห เหมือนจะงงแต่ก็ไม่งง ด่านต่อไปแบบตึงๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แล้วนี่ต้องเลื่อนไปไหนเนี่ย โอ้ดีดแสงได้เหรอ โอ้แต่ว่าขั้นขั้นมีแสงสีเขียวคือไอ้นี่จะเปิดใช่ไหม อันนี้คือปิดแสง เอ้า โดดลงด้านล่างได้ไหมเนี่ยไม่ได้ โดดลงด้านล่างไม่ได้หมายความว่า แป๊บนึงนะ ต้องสร้างแสงเงาขึ้นมา แล้วมันจะสร้างยังไงวะ มัน เนี่ยแสงเงาตรงนี้มันต่อได้แล้ว เราต้องเปิด อันนี้ก่อน พอเปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมเราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นไป เออเลื่อนจนปั๊บเป็นอย่างนี้นี่ไง แล้วมันก็จะมีไอ้นี่เออ ช่องเล็กๆมันก็ตกเนาะพี่หมีไป แล้วก็ให้พี่หมีมายืนรอตรงนี้จากนั้นเราก็ ขยับไอ้นี่ลงมา ขยับไอ้นี่ลงมาปุ๊บเพื่อเปิดทางให้เราเองเราก็วิ่งไป เปิดสวิตช์ ตรงนี้ปิดปิดไฟแล้วเราก็เดินมา เดินมาเดินมาพี่หมีแล้วก็ตุ่มโอเคเรียบร้อยนะครับถือว่าไม่ยากนะ พี่หมีมา เอ่อตรงนี้มีปุ่มข้างบนกดเลย ไล่ออกไป แล้วไงต่อพอไล่ออกไปแล้วมันมันยังไงต่อโดนได้ไหมโอ้โดนปุ๊บตายเลย ไม่ได้อะ หรือเราต้องยืนอ๋อนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่อ้อมมา เราก็ปิด ปล่อยให้มันเดินมาปุ๊บเดินมาแล้วก็ เปิดโอ้มีเวลาจำกัดอีก โอเคต้องรีบนะ เหยียบค้างมัน โดดขึ้นวิ่งตัดแบบรอรอฮึบ ฮึบวิ่ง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 ดึงมา ดึงมาเออ โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราหามุมก่อน มุมที่จะส่องแสงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วก็ให้พี่หมีเดินไป พี่หมีเดิน อ๋อเดินมาเสร็จก็ลากไอ้นี่ลง เพื่อเปิดทางให้หมีลงไปโอเค โอเค เรียบร้อยนะ เอ๊ะ เปิดแล้ววะ โอ้ตรงนี้เหรอ นี่เปิดประตู เปิดประตูเพื่อเอาให้พี่หมีลงมาโอเค พี่หมีลงมานะ จังหวะนี้ โอ้โหพี่หมีตูเดินยาวซะด้วย โหเหยียบนี้ปุ๊บ ต้องเหยียบนี้ก่อน ให้แมลงนี่มันกิ้งมาก่อนปุ๊บเราก็วิ่งมา แล้วเราก็ปลดอันนี้ออก พอปลดนี้ออกปุ๊บเราก็วิ่งมา วิ่งมาหลบตรงนี้ก่อน จากนั้นก็เหยียบอันนี้ ให้หอยทากมันมา รอหอยทากมาก่อนปุ๊บพอเราหอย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 ทากเออ มาเราก็เดินมาตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วย น่าจะเป็นชุดคอลเลคชัน คอลเลคชันหมีน้ำ ไป จากนั้นเราก็ให้พี่หมีวิ่งมา โอ้ย หลังๆเริ่มไม่ใช่สมองหลังๆมีแต่ความยากหรือเปล่า ปึ๊บ ผ่านแบบง่ายๆไงมันก็ มันก็ง่ายไปตอนนี้ด่านที่สามแล้ว โอ้โหเปิดมาก็งงเลย อือหือหอยทาก แป๊บนะ ต้องเปิดแสง เปิดแสงแล้วก็เลื่อน อาจจะเลื่อนมาฝั่งนี้ก่อน โอเคแล้วก็ให้พี่หมีเล่นเออ ใครมันมาวางหนามด้านบนวะ อยากจะรู้จริงๆ โอเคพอพี่หมีมาปุ๊บเฮ้ยมายืนเอ้ยยืนตรงนี้ไม่ได้ ยืนรอตรงนั้นก่อนนะพี่หมี แล้วเราก็ลากไอ้นี่มาเพื่อเปิดไปฝั่งนู้นอ่า พอเปิดมาก็ปุ๊บเดินมาเดินมาปุ๊บแล้วก็กดปุ่มโอเคได้ละ อุ้ยเปิดประตูปุ๊บแหลกเลยอะ เจออะไรไม่หนออ้าวไม่แหลกแล้วนี่ พี่หมีมา เหมือนกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องลงไปใช่ไหมโอ้โหโดนได้ไหมเนี่ย โดนได้แต่ไม่เป็นไรเออ โอ้โดนลูกกิ้งไม่ได้ โอเคเดินพยายามเดินผ่านหน่อย สำรวจดิอันนี้อะไรอะ รูปภาพไม่น่ามีอะไร หมายความว่า เราต้องปล่อย เพื่อให้ทางนี้เปิด อันนี้คือ เปิดประตูใช่ไหม อันนี้เปิดประตูแต่แต่ว่า อยากรู้จริงๆว่าปุ่มด้านนี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวหันมาก่อน ปึ๊บหันมา ลองเหยียบ อ๋อ แสงฝั่งนั้นทำงานและ แล้วไงต่อ เข้าใจละ เข้าใจละ ก็คือมันมีหนามบังพี่หมีอยู่ ผมก็ลืมสังเกต งั้นก็ดึงเลยดึงมาเลย ปั๊บ นี่เราให้พี่หมีไปก่อน เอ้า มันไปไม่ได้นี่หว่า กูเปิด โอ้ เราก็ขังไว้ โอ้ เราก็ขังไว้ แล้วก็ย้ายแสงมาทางนี้แทน ปึ๊บ นี่ไง แล้วก็กดปุ่ม กดปุ่มติดก็ให้พี่หมีเดินผ่าน เออ เรียบร้อย แล้วเราก็มาได้แล้วไง โอ้โห ต้องใช้สมองนะ ด่านนี้ ไป พี่หมีมา พี่หมีมา ต้องเล่นกับแสงกับเงาอีกแล้วเหรอ อุ้ย โอ้โห โดดไม่ถึง โดดไม่ถึงก็แสดงว่า ไอ้นี่เอามาใช้เป็นทางเดินได้ เหยียบไปก่อน ปึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย ขึ้นหน้าบนได้ไหม ไม่ได้ ฉันต้อง ต้องไปให้ไวใช่ไหม เดี๋ยว reset พี่หมีก่อน เหยียบปุ๊บ โดดลงไปเลยพี่หมี ไม่ใช่แล้ว เราต้องไปให้ไวนะครับ มันจะ โอ้ เราก็ต้องทันเวลาด้วย อือหือ อือหือ อืออย่าเพิ่งใจเย็น ถึงแล้ว อุ้ย โอ้โห แล้วหมดเวลาพอดี จะบ้าตาย เหยียบ แล้ววิ่งมา standby ไว้ก่อน ให้น้องมา standby ให้พี่หมีโดดไป โดดพี่หมีอยู่ตรงนี้ เอาพี่หมีมึงลื่น พี่หมี มึงลื่นทำไม เท้าก็มีมึงยังจะเสือกลื่นอีก โดนเสียบตายแน่เลยว่ะ ไม่ได้ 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 อีพี่หมีนี่แม่งทำให้ประสาทแดกตลอดเลยนะ โดดมา โดดมา อยู่ตรงนี้ก่อน ฮึบ แล้วน้อง น้อง มึงน้องมึงกดดิวะน้อง มึงถือ เออ น้องมึงดึง ดึงมา ดึงมา เสร็จ น้อง โดดไป โอ้โห พี่หมีตายในความมืด เอาไหม พี่หมี มาก่อน ไปก่อน ไปไปไปเร็ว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 ดึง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 ดิน้อง น้อง น้อง ดึงมา ปึ๊บ เสร็จ ปึ๊บ โดดเข้าไป สวย สวย เอาวันนี้ไอ้นี่ด้วยนี่ว่า เอ้ยแต่ไม่เป็นไร พี่หมีกูผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหยียบอย่างเดียวเลยตอนนี้ โดดไป โดดไป ผ่านเว้ย วู้ วู้ yes อืมมันต้องอย่างนี้สิวะ ต่อมา แดนเติมแม่นี่คืออีหยังวะเล่นพี่หมีก่อนแล้วกัน ฟันเฟืองมาอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยที่เกี่ยวเลยกับฟันเฟือง อันนี้โดดไปได้ แล้วไงต่อ โอ โอเคน้องโอเค พี่หมีมันผ่านไปได้แต่น้องมันผ่านไปไม่ได้เนี่ย อันนี้จำเป็นแน่ๆเลยมันเป็นทางยาวๆ อ่าเดี๋ยวนะ อย่างนี้ก่อนนะน้อง โอเค เสกดอกไม้มา อืม เอพร้อมไปต่อละ น้องก็น่าจะพร้อมไปต่อละ อืมโอเค เหยียบไปนะ โอเคเดี๋ยวนะ แสงสว่างละ ติดน้อง ติดไอ้ตัวกลมๆนี่อย่างเดียวเลยไหม โอ้ยหมีเหยียบนี่ไว้ แล้วเราก็เลื่อนมา ปานนี้ปะ แล้วให้หมีโดดโดดกลับ พี่หมีโดดกลับ เอ้าพี่หมีโดดกลับทำไม เหยียบก่อน คือเหมือนกับว่าเราต้องเลื่อนไอ้นี่มาก่อนใช่ไหมเลื่อนมา เลื่อนมาจนถึงไอ้หอยทากนี้ เราก็โดดกลับ พอหอยทากมันกลับไปน้องเราก็เลื่อนผ่านไปได้เลยใช่ไหม เหยียบปุ่มเสร็จปุ๊บให้น้องไปก่อน ให้น้องไปก่อนอ่าน้องมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็พี่หมีก็หยุดปล่อยแล้วก็เดินมาเองของพี่หมีเลย อ๋อ โอเคถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ เรามาถึงจุดนี้แล้ว ไงต่อ รู้สึกว่าพี่หมีต้องไปอีกแล้ว โอเคขึ้นข้างบน เปิดไฟ ประตูอยู่ตรงนั้น ลงด้านล่างนี้มีอะไร กุญแจอยู่นี้ โอเค หยิบกุญแจมา ปั๊บ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ผ่านแล้วเราก็ไปต่อกันเลยนะจ๊ะ โอเคเราก็ให้พี่หมีไปเก็บไอ้นี่เลยฮึบเป็นไง โอ้โหผ่านแบบรวดเร็วทันใจ แต่ละด่านมันมีความสร้างสรรค์มากเลยนะแต่ละด่านแบบมีความสร้างสรรค์เป็นศิลปะของตัวเองมากๆเลยอะ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.